ครับยางเป็นหลักเลย
ยางเป็นหลัก
ยางยางพาราเหรอ
ครับ
อันนี้ของ พี่ด้วย
อันนี้เป็นที่ของน้องชายครับ
เอาน้องชาย
มีบอนด้วย
อันนี้ก็คือยาวไปถึงตรงโน้น
ครับ
ยาวอย่างนี้ใช่ไหมสี่ไร่
มีบอนสีด้วย ใช่ไหม
ค่ะไม่บอนสี
ใช่ อะไรอ่ะ ต้นสี
ช่วงช่วงนี้เขากำลังพักต้นค่ะ
ไหนแล้ว
<laughs> เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะขยายพันธุ์
อ๋อไปแอบอยู่มองต้นไม้ มีวัชพืชอยู่
พันธุ์อะไรแบบ หายากหายาก
ออกขายตลาด
ก็มีมีหายากกับมีสละครับ
ค่ะขาย
พันธุ์ตลาด
ครับสละ
ชื่อชื่อบอนสีอะไรขายตลาด
บอครับ
ไม่ตลาด
สละ
<laughs>
ตลาด
โจครับสละ
ผมหมายถึงบอนสีอะมีมี
อ๋อ ต้องถามเพิ่นครับ
น่ะต้องถามคนนั้นค่ะ
ค่ะมีค่ะบอนสี
อ๋อ
ขออันขออนุญาตถ้าถ้าลงคลิปเดียวนี่ได้บ่คะ บ่ได้บ่คะ
มัน
มี
ถ่ายทำไมอ่ะคือแบบ
ของพี่เขาน่าจะ
ค่ะแม่นๆค่ะ
ประชาสัมพันธ์ ได้ครับได้
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ
แต่เราก็ไม่ได้ถาม
ออกสื่อค่ะขออนุญาตออกสื่อ
คงไม่มีใครมาจับผมหรอก
<laughs> ทำทำทำงานราชการค่ะบ่ไม่ใช่ค่ะ
แต่เหมือนประมาณว่ามัน
ขอบคุณค่ะ
ครับมีผสมเลยด้าน
เราจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ในเพจ
<laughs>
ปิดแล้ว
เศรษฐกิจพอเพียงเนาะลงได้อยู่ดอก
เศรษฐกิจพอเพียงค่ะทำเกี่ยวกับเกษตร
เพราะว่ามันทางด้านด้านนั้นเป็นไทยนำแน่
เดี๋ยวพี่พาเดินดูเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมได้ถ่ายรูปด้วย
แต่ว่า ถ้าเดินนี่มันมัน
ไปไปดูก่อน
อาจจะไปบ่ได้ครับ